สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ ล่าสุดนะครับ โอ้โห ออกมามันหน้ามันโหนกนะครับ เรื่อง ถ้าชั้นอุทธรณ์นะคะ ถ้า ในความคิดเห็นของแม่กาดำนะคะ ถ้าชั้นอุทธรณ์นะคะ มี ตัดสินว่า ลงนะคะ เรื่องค่าสินไหมนะคะ นะเรื่องค่าสินไหมนะคะ เรื่องค่าสินไหมนะคะ ก็ ต้องเรียกเพิ่มขึ้นค่ะก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะโถอีดอกกระพือ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน นะครับทุกคน นิทานครับนิทานครับ แหม มันนามันโหนกเหลือเกินอีดอกกระพือ หาดอกทองละเมิดศาลไหมเนี่ยฮะ ถ้าคดีนี้นะคะ ถ้าศาลอุทธรณ์นะคะ มีคำสั่งว่า ลงนะคะ เราก็จะนะ เราเชื่อว่าค่าสินไหมก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ มันนามันโหนกเหลือเกิน ให้ดอกทอง นี่มึงละเมิดศาลรู้ไหม ฮะ มึงยังละเมิดศาลเลยอีเวร อีนี้นะครับ พูดแต่เรื่องเงินเห็นไหมให้ซีเห็นปะ เห็นปะมึงคิดว่ามึงชนะแล้วเหรอฮะ มึงก็แพ้ มึงจำกูไว้ ยังไงก็แพ้ เข้าใจปะ มึงทำใจไว้เลยมึงไม่ได้เงินสักบาทเลย10 ล้านมึงอะแหม มันนามันโหนกอีดอกทอง นะคะ มันนามันโหนกเหลือเกิน ว่าคดีนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าศาลนะคะ มีคำตัดสินว่า ลงแล้วไม่คิดว่าศาลไคฟงเขาจะยกบ้างเหรอ ฮะ มึงละเมิดศาลไหมเดี๋ยวก่อน กูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึงอีกมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆกูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึงแน่นอนมึงใจเย็นๆนะ มึงอย่าพึ่งมันหน้ามันโหนกเดี๋ยวกูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึงแน่นอนมึงไม่ต้องกลัวหรอก นะมึงจำคำกูไว้นะ กูมีเซอร์ไพรส์อะไรมึงแน่นอนนะอี วันทอง มึงนี่มันหน้ามันโหนกมากหรือว่ามึงต้องชนะมึงต้อง โอ้โหแม่งในใจมึงคิดแต่เรื่องเงิน ทำไมอ่ะ เงินสำคัญสำหรับมึงเงินมันสำคัญสำหรับทุกคนแหละ แต่การที่มึงจะมาเอาเงินในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำมันไม่ใช่นะนิทานเรื่องนี้ ฮะจริงไหม มึงจะมาพูดว่า ฉันเสียลูกฉันเสียลูก แล้วมึงเป็นแม่ส้นตีนอะไรไม่ดูแลลูกให้ดี ฮะมึงปล่อยปละละเลยลูกอ่ะ ฮะมึงเป็นแม่ส้นตีนอะไรกูถามมึงหน่อยสิ เกลียดขี้หน้าครับปากมันอย่างนี้นะปากมันดีแบบนี้นะครับ นี่แหละคือปากของมัน ปากมันดีปากมันวอน บอนหาเรื่องปากดีไปเรื่อยเปื่อย นะครับ ในเมื่อปากดีแบบนี้นะครับก็ต้องโดนไอ้อ้วนเนี่ยแหละ ส่วนกลับตอกหน้ามัน นะ คนประเภทนี้นะฝากให้คิดพิจารณา นะ คนอย่างมึงนะ จะไม่มีความ เจริญ สัตว์ ศาลอุทธรณ์ที่ดาวอังคารยังไม่ตัดสินเลยบอกถ้ายก ถ้าลงค่าสินไหมอีหน้าเงิน มึงอีหน้าเงิน อีหน้าเงินหน้าทอง อีหน้าเลือด ใช่ปะ มึงอีหน้าเงินอีหน้าทองอีหน้าเลือด นะ หน้าทีบด้วย กูบอกไปให้ มึงฟังกูนะ มึงฟังกูให้ดีนะอีดำ ดำแปะ คดีนี้มึงจะไม่ได้เงินสักบาทเลยแล้วมึงก็ต้องเสียเงินด้วย ถ้าถึงฎีกาแล้วคดีนี้มันมีความว่า เขาไม่ผิดเนี่ย คนที่ต้องเสียอกเสียใจเนี่ยนะ
ตกลง
คนที่ต้องเสียอกเสียใจนี่คือมึงนะ เข้าใจปะ ผมถึงบ้านแล้วพี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน อีนี่มันหน้าเงิน นะอะไรทุกอย่าง มันหวังที่จะเอาเงินเพื่อที่จะไป ใช้ชีวิตใหม่กับผัวใหม่มึงว่าไงวะ ทำไมมึงหน้าเงินมากเลย ถามหน่อย นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้น FC ครับนะวันนี้นะครับนะคนอย่างอีวันทองนะครับ FC มันจะไม่ได้อะไรเลย นะครับผมบอกเลยครับแม้10 ล้านมันก็ไม่ได้ส้นตีนเลยแล้วกัน นะอีหน้าส้นตีนมึงอย่าหวังว่าจะได้เงินเลย มึงชนะแล้วเหรอมึงพูดโอ้โหพูดออกมาคาดหวังน่าดูเลย อีนี่พูดแต่เรื่องเงินอีกสันฝาน นะ เงินอย่างนั้นเงินอย่างนี้นู่นนั่นนี่ นะ มึงฟังกูให้ดีนะอีวันทอง มึงจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวแล้วมึงเผลอๆต้องเข้าคุกด้วยมึงเชื่อกูสินะ เรื่องนี้นะ เผลอๆนะ มึงต้องเข้าคุกด้วยกูจะบอกไว้ให้เรื่องเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มึงทำความผิดไว้เยอะ ถ้าคดีเนี้ยมันอุทธรณ์เนี่ยถ้าสมมตินะถ้ามันยกขึ้นมานะถ้าสมมตินะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะถ้ามันยกขึ้นมาในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ยมึงตุย มึงลองนึกถึงว่ามึงลองนึกถึงวันนั้นสิ มึงลองนึกถึงวันนั้นสินะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้มึงคิดพิจารณาด้วยนะ ออกมาพูดถึงเรื่องเงินแล้วครับ ละเมิดศาลด้วยครับเนี่ยครับ นะ เดี๋ยวเจอกู ที่ภาค 4กูจัดให้มึงเต็มคาราเบลเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเจอกูที่ภาค 4แน่นอน นะเดี๋ยวจัดให้ที่ภาค 4นะเดี๋ยวมีพลเมืองดีไปร้องเรียนว่ามึงละเมิดศาล เหมือนกันฝากไว้ให้มึงด้วย